เรายังไปเจอสกิบิดี้มาดูดิ
แต่ว่ามันมีครบ8ตัว
ใช่นี่สังเกตนะสกิบิดี้ชุดเนี้ยสามารถรวมร่างได้เป็นสกิบิดี้สองหัวหายไปตรงนู้นน่ะเฮ้ยเพื่อนๆติดภาพไซเรนเฮดเฮ้ยแต่เรามองไม่เห็นนะแต่โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาที่
บ้านติดดินโอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านติดดินครับเชียงคานนี่ดูวิวก่อนโอ้นี่วันนี้เจ้าเปานี่กลายเป็นช่างกล้องด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้
เราเข้าไปในร้านกันก่อนนะครับนี่
Okay.
ใครไง
โอ้ดูบรรยากาศในร้านนี่ดูมีรถเต่าด้วยนี่ฝั่งนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ของที่นี่นะเห็นไหมสวยมากเลยนี่เราจะเป็นคนถ่ายรูปให้คุณพ่อนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะไปนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวคุณพ่อจะมานั่งตรงนี้ครับเปาทำท่าถ่ายหลอกๆก็พอโอเคนี่โอ้โหแชะ
Okay. Okay.
<laughs> ถ่ายดังแชะเลยเหรอสองคันนะเป็นรถตู้คันหนึ่งแล้วก็เป็นรถเต่าครับแล้วก็มีรถตำรวจตรงนี้บ้านติดดินโอเคครับเดี๋ยวจะเปาไปครับพาเขาไปชมที่ร้านนะแล้วร้านนี้แบบอยู่ที่เชียงคานนะครับก็บรรยากาศดีมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆร้านเดี๋ยวให้ดูวิวรอบร้านก่อนนะครับสวยมากจุดถ่ายรูปที่นี่เยอะมากเลยนะครับนี่ดูวิวซึ่งคาเฟ่เนี้ยมันจะอยู่ตรงโค้งน้ำพอดีนะครับเมื่อกี้เราไปที่แก่งคุดคู้มานะอยู่ตรงปลายฝั่งนู้นครับนะแล้วเราก็มาที่คาเฟ่ตรงนี้ครับ
Okay.
นี่เจ้าเปาวันนี้ทำหน้าที่เป็นช่างกล้องนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นเจ้าเปาน้อยสักนิดหนึ่งเป็นวิวมีวิวโซนที่เป็นสนามหญ้านะครับแล้วก็มีที่นั่งเนี่ยเยอะมากเลยจะให้ดูบรรยากาศรอบๆของคาเฟ่นะครับนี่เห็นไหมอันนี้มันจะเป็นบริเวณโค้งน้ำพอดีนะนี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับบริเวณด้านนู้นตรงนู้นเลยนะตรงนู้นเลย
ตรงนี้สวยมี
ก็จะเป็นแก่งคุดคูครับตอนนี้ช่างภาพก็ตามเก็บภาพวิวไปเรื่อยๆนะครับไปครับไปพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปครับถ่ายในร้านด้วยนะถ่ายในร้านด้วยวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเราตามช่างภาพมาดูนะครับว่าช่างภาพก็จะถ่ายรูปให้พวกเราดูครับนี่อันนี้จะถ่ายเป็นภาพบรรยากาศในร้านให้ดูนะครับโอเคไหนขอดูภาพหน่อยครับขอดูภาพหน่อยครับนี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศในร้านครับไปต่อครับ
Okay.
เย้
เดี๋ยวเราไปดูว่าที่อื่นมีที่ให้เราถ่ายรูปอีกหรือเปล่าครับนี่ถ่ายรูปทีวีเลยเหรอนี่เขาก็จะจัดร้านแบบมีของเก่าๆแบบนี้เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆไหมมีภาพวาดนี่
Okay.
นี่เราเข้ามาในโซนป่าแล้วเนี่ย นี่คือป่าลึกลับหรือเปล่า หรือว่า อังเปาจะถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า ไหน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาถ่ายไปทางนู้นอะ เฮ้ยเพื่อนๆ ติดภาพไซเรนเฮด เฮ้ยแต่เรามองไม่เห็นนะ แต่ในภาพเจ้าเปามีเอาไหนเจ้าเปาลองถ่ายอีกทีดิ1 2 3เฮ้ยดูดูดูว่าจะมีไซเรนเฮดอีกเปล่า ไหนอะ เฮ้ย มีจริงๆ โอ้มันอยู่ที่ไหนอะเฮ้ยแสดงว่าไซเรนเฮดแถวนี้มันหายตัวได้ครับเพื่อนๆอ๋อฝั่งนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะที่หลังจากเดินมา
Yes.
จะเป็นโซนห้องน้ำครับตรงนี้
Okay.
นี่เป็นโซนห้องน้ำครับ นี่รูปชาลีชัปปิน สวยอ๋อช่างภาพก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ
Okay.
ตามเจ้าเปาไปต่อนะครับ วันนี้เราจะถ่ายรูปติดวิญญาณอีกหรือเปล่านะครับ
โอนี่
โอ้โหช่างภาพแบบนั่งเล็งครับเดี๋ยวช่างภาพจะต้องแบบไปหาจุดถ่ายรูปเพื่อจะเล็งนะครับ
Yes.
ไปครับตามไปครับ โอ้โหดูท่าซะก่อนดูท่าซะก่อน ไม่ธรรมดาเลยจริงๆมัฟเข้าไปไหนขอดูภาพครับ โอ้โห นี่คือภาพที่เจ้าเปาถ่ายมาได้ ไป ไปกันต่อครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่วิวด้านล่างครับนี่สวยเลยอะ โอเคครับนี่ช่างภาพก็กำลังถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆนะครับ ติดบรรยากาศข้างนอกร้านนะแบบนี้สวยมาก โอ้ร้านก็สวยนะครับ นี่ฝั่งนู้นก็จะมีลานกว้างๆนะครับแล้วก็มีสวนอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับก็สามารถเดินไปดูได้ บอกก่อนว่าเดี๋ยวช่างภาพจะไปถ่ายต่อที่ไหนครับ
แต่ที่บนเสาอากาศ
บนเสาอากาศอะไรล่ะ
นี่เพื่อนช่างใช่ไหม
บนสกายวอล์ก
นี่ไงเพื่อนช่าง
โอเคครับพี่โจมาด้วยนะวันนี้
ใช่
วันนี้เจ้าเปาอยู่ที่สกายวอล์กเชียงคานแล้วครับนี่ ดูโอ้ ตอนนี้เริ่มไม่กลัวแล้วใช่ไหมเจ้าเปา สวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สวัสดีครับเพื่อน
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนอะ
EBD
เฮ้ยวันนี้เราอยู่กันที่ไฮตากครับเพื่อนๆนี่ ดูบรรยากาศก่อนว้าว แต่ว่านอกจากมาที่ไฮตากเนี่ยแล้วนะเจ้าเปายังไปเจออะไรมาด้วยครับ
EBD
เฮ้ย เรายังไปเจอสกิบิดี้มาดูดิ
แต่ว่ามันมีครบ8 ตัว
ใช่นี่สังเกตนะสกิบิดี้ชุดนี้สามารถรวมร่างได้เป็นสกิบิดี้2หัวแล้วก็ไททันสปีกเกอร์แมนครับ นี่เห็นไหมดูชุดนี้นะมันจะต้องมีทั้งหมด8ตัวนะครับก็คือต้องเอา
Okay.
boombox เนี่ยเจ้าเปาบอกว่ามี boombox 4ตัวแล้วก็มีสปีกเกอร์แมน2ตัวรวมเป็นไททันคาเมล่าแมนก็สกิบิดี้2ตัวรวมกันเป็นสกิบิดี้2หัวตอนนี้เราต้องเก็บสะสมให้ครบ8ตัวครับ
1 2 3 4
ตอนนี้เปาได้ตัวไหนมาแล้ว
5 6 7 8
ใช่ต้องได้8ตัว
อ้าวคิดว่า Skibidi จะเยอะกว่าอันนี้
อ้าวแล้วเราทำไงอะเราตอนนี้เราเพิ่งได้อยู่ตัวเดียวเองอะเราได้ตัวไหนมาเอากล้องมาให้ดูดิเอากล้องมาให้เพื่อนๆดูดิ
ตัวนี้
ตอนนี้เราได้ตัวไหนอ๋อ คือตอนนี้เราได้ Skibidi ตัวนี้มาตัวเดียวนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บสะสมให้ครบอีก
ก็พ่อบอกว่าเด็กดี
ใช่ต้องเป็นเด็กดีระวังหายนะ
ไว้
ว้ายตายแล้วครับ
เอ้ย
แต่เราต้องเก็บสะสมให้ครบครับแต่ละสถานที่เราจะได้มา
เนี่ย
ที่ละตัวครับ วันนี้เราเพิ่งจะได้ตัวแรกมาเดี๋ยวเราต้องประกอบก่อนครับ
Skibidi อะไรอ่ะ
ปิดคลิปให้พอก่อนโอเคครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story ด้วยนะไปแล้ว